Ah, oh, shit. Here we go again. After five years on the East Coast, it was time to go home. Welcome to Los Santos Airport. What's up? Carla sweet. sweet? What's up, Sweet? What you want? It's be Mama. She's dead, bro. Hands. Stop! Get down on your knees. Now down on your stomach. There you go. I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money my money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. <sighs> Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, nah, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car. Ease up, man. Damn. Watch your head. My <clears throat> oh. <laughs> oh. bad. Get out of here, you greaseball bastard. Stupid Mexican. Oh, hey, sorry. My bag. Hey, man, my bag. How you been, Carl? How's your wonderful family? I'm here to bury my moms. You know that. Yeah, I guess I do. So, what else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean, legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not ten minutes ago. Officer Pendleberry. A fine man, I might add. Work fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you. and retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck do you want from me this time? When we want you, we'll fight. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. <laughs> Y'all can't leave me here? This ball is country. I thought you said you was innocent, Carl. Shoot on bang. This is car 58. See you around like a donut, Carl. <laughs> Officer Pendlebury's down? We'll be right over here. Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world Rolling Heights Baller Country. Now, I ain't represented Grove Street in five years, but the ballers won't give a shit. ครับสวัสดีครับทุกคนด้วยนะผมแมคเกมมิ่งนะฮะวันนี้กับผมนีเกม GTA San Mobile นะครับผมซึ่งวันนี้มาเปิดตำนานใหม่นะทุกคนเรามาเล่น GTA San Mission บนมือถือนี่กว่านะครับทุกคนซึ่งผมบอกก่อนนะว่าผมปรับภาพเป็นไฮเฟมเล่หมดเลยนะครับทุกคนก็คือปรับแบบสุดหมดแล้วนะทุกคนมามากลับบ้านกันดีกว่าทุกคนไปกันที่ CJ นะครับผม มาเพื่อใครยังไม่เคยลองเล่นนะอันนี้ผมซื้อเกมแท้เลยนะทุกคนผมสนับสนุนล็อกสตาร์เกมนะครับแต่ว่านานแล้วแหละผมไม่ได้เอามาแคสเลยนะฮะวันนี้ก็ผุดไอเดีย,ยนะฮะเชิดยนะฮะอยากที่จะเล่นซีรีส์ GTA นะครับผมระหว่างนี้ผมก็แจกคตัตซีนนะครับให้ท่านผู้ชมดูสักคู่หนึ่งแล้วกันนะครับผมโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยใครมาข้ออยู่ในบ้านเราเนี่ย oh, <laughs> คนนี้คือบิ๊กสมกนะครับทุกคนเป็นเพื่อนกับซีเจนะครับผม สวีทแอนด์เคนดี้น,น,นะครับทุกคนชื่อภารกิจนะครับ นี่น่าจะเป็นหลุมศพของแม่ซีเจนะครับผมผ่านมาห้าปีแล้วนะครับทุกคนมีปากเสียงเฉยเลยนะทุกคน โอ้โหเราจะแก๊งคู่ลีพอดีเลยนะทุกคนมาให้ปั่นจักรยานนะทุกคนเกต on นเ e อะ k บนะทุกคนไปช่วงนี้มันก็สอนอะไรเยอะแยะเลยนะครับผมตอนนี้ให้ขับรถเพื่อที่จะกลับบ้านนะทุกคนโอ้ยอะไรของมึงเนี่ยโอ้โหจะชนทำไมวะ เฮ้ยทำไมมันขับรถแปลกแปลกวะเราต้องค่อยๆไปทุกคนซิลี่นี้ผมขอให้ปังแล้วนะครับทุกคนฝากกดไลค์กันด้วยนะฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมจะเล่นจนจบมิชชั่นเลยนะเพื่อใครอาจจะยังไม่เคยเห็นหรือว่าอาจจะเล่นไม่ผ่านนะครับหรือว่าดูฝรั่งแล้วเล่นไม่ผ่านนะผมจะบอกให้ว่าเล่นบนมือถืออ่ะมันยากกว่าบนคอมเยอะนะฮะเฮ้ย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 อะไรวะ กูมายิงอะไรกันเนี่ยตกใจหมดเลยโอ้โหเกมแท้เนี่ยเช็คพอย n t s a ฟว่ะสามารถเซฟคราวได้นะทุกคนถ้าใครโหลดมาแล้วก็สามารถเซฟคราวได้เผื่อใครแบบอยากจะเล่นแล้วลบเกมทิ้งลงใหม่อะไรเงี้ยก็สามารถเล่นบนคราวได้นะทุกคนโอ้ยชนคนได้ด้วยว่ะของจริง ยกล้อเลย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 ซุบอ่าเป็นไงยกไม่ขึ้นด้วยนะชิบหายเฮ้ยปั่นเร็วดีเฮ้ยทำไมซีเจถึงไม่ใส่เสื้อสีเขียวนะผมสงสัยมากเลยเขาต้องจะแจกเสื้อน่นหน่อยเป็นแก๊งเดียวทั้งทีนะทุกคนน่าจะแจกเสื้อกันหน่อยนะฮะให้ขี่วนว่ะ เฮ้ยไซเคลริงสกิลอะของจริงวะ่ะโอ้โหลดความเลยทุกคนอะไรวะเนี่ยฟ้าเป็นไงรถยังความอยู่อีกรอบนึงโอ้โหรถมาแล้วแม่งไม่ความเลยทุกคนชิบหายโอ้มาละมาเร็วมากเลยทุกคนไอมาเฟียเนีเ่ยเฮ้ยเฮ้ยมาเร็วจังวะใช่คันเดียวกันไหมใช่คันเดียวกันหรือเปล่าทำไมมาเร็วจังวะเฮ้ยตามกูมาดิเฮ้ย เฮ้ยฮ่นแ่โอ้โหใจไม่กล้าว่ะเรามาถึงถิ่นแล้วทุกคนเรามาถึงบ้านแล้วครับผมมันไม่กล้าเข้ามาเว้ยเป็นไงที่หนึ่งเลยเว้ย ไอ้นั่นขับเพลินเลยเว้ยมึงจ e นะขี่จักรยานวนรอบทำไมวะคุณสามารถเซฟความคืบหน้าได้นะครับผมแล้วก็คุณมา a เซฟเอาไว้สักครั้งบ่ยิอ in the garage นะครับผม walk into the marker to enter c เอ house นะครับผมโอเคมาจบไปแล้วนะครับหนึ่งมิชชั่นนะครับเป็นมิชชั่นเริ่มต้นเลยมิชชั่นพาร์ตนะครับผมค่าเลเวลสเปกก็เพิ่มขึ้นนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอจบพี่เป็นเท่านี้ก่อนละกันนะฮะแล้วเดี๋ยวมิชชั่นหน้าเรามาต่อกันใหม่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมจอดจักรยานก่อนมาเป็นไง โอ้โหต้องหอยตูดเข้าด้วยอย่างเปี้ยวอ,อ่ะอ๋อเป็นไงมิชชั่นนี้ก็คัดซีเยอะหน่อยเนาะก็ดูกันไปแล้วนะครับก็สุดยอดเลยนะถือว่าเป็นเกมที่พอร์ตลงมือถือได้ลื่นมากนะผมบอกเลยไม่มีกระตุกเลยนะครับผมผมบอกเลยโอเคครับรวมแก๊งด้วยยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะทุกคนมาวันนี้ไปแล้วครับผมลาไปที่นี้ก่อนเฮ้ยผมขอสักทีเถอะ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 หมั่นใ้หมั่นใ้หมั่นใ้มานานแล้วขอสักทีเถอะยต่อไต่อบ้า ไปแล้ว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 เข้าบ้านละหนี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 เฮ้ยหนีหนีหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยผมโดนกระทิรดทุกคนเฮ้ยออกไม่ได้ทุกคนติดออกออกนั้นละหนีเข้าบ้านแม่งเลยไปแล้วทุกคนวันนี้เจอกันครับผมแค่นี้แหละเอ้ยเดี๋ยวพาไปดูเซฟเพาก่อนนี่อันนี้เป็นไอคอนเกมมัทุกคนไว้สำหรับเซฟนะครับผมโอเคก็ทำอะไรไม่ได้เนาะเพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับผมโอเควันนี้ไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกับมิชชั่น คพัดหน้าครับผมวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ